ลิซ่ายังสุดยอด คลิปนี้สร้างตำนานยอดวิวสุดปัง ยังคงสุดยอดไม่แผ่วสำหรับไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK หลังล่าสุด account วง BLACKPINK รายงานว่ายอดวิวของลิซ่า Money Exclusive Performance Video มียอดสูงทะลุ 600 ล้านวิวเรียบร้อยแล้ว โดยใช้เวลาเพียงแค่ 8 เดือนสำหรับเพลง Money เป็นซิงเกิลที่ 2 ในโซโล่อัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าที่มีสถิติน่าทึ่งมากมาย เช่น ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต iTunes Top Song ใน 38 ประเทศ และอยู่ในอันดับที่ 5 ในชาร์ต Spotify ทั่วโลก รวมถึงยังติดชาร์ต UK Off Video Single Top 100 และ US Billboard Hot 100 และ lisa ยังได้รับตำแหน่ง The First K-pop Female Solo อีกด้วย บอกเลยว่าสุดยอดมากจริงๆ ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ